สวัสดีค่ะ ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่าน วันนี้จะทำหน้าปกจากรูปถ่ายหนึ่งใบทำง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ถนัดตัดต่อและไม่อยากตัดต่อนะคะ แค่เพียงเอารูปถ่ายหนึ่งใบ มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กลายเป็นปกอาหารสวยๆเก๋ๆตามแบบนี้ตามไปชมเลยค่ะ หน้าปกแบบนี้ทำด้วยโปรแกรม PicsArt จากรูปถ่ายหนึ่งใบไม่ต้องตัดต่อจ้า ตามไปชมกันเลยค่ะ เราก็เข้ามาที่โปรแกรม PicsArt เช่นเดิมนะคะ คลิกเข้าไปจะเจอหน้าละหน้าหลักหน้าแรก คลิกเครื่องหมายบวกตรงกลางด้านล่างค่ะ เลื่อนไปด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะเลือก background เป็นฉากหลังก่อนค่ะ กดเครื่องหมายกากบาทออกค่ะ background ฉากหลังที่มีไซส์สำหรับตัดทำหน้าปก YouTube เราเลือกเครื่องมือค่ะ เลือกตัดรูปค่ะ เสร็จแล้วเลือกไซส์ YouTube จากด้านล่างขวามือสุดนะคะ เสร็จกดนำไปใช้ค่ะ ไซส์ที่เราได้เป็นไซส์หน้าปก YouTube เวลาเราจะตัดต่อพยายามให้อยู่ในกรอบนี้ที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเราเลือกรูปถ่ายค่ะ ปกนี้เป็นรูปถ่ายจากรูปหนึ่งใบนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลือกไปในรูปที่เราถ่ายแล้วตำไว้เตรียมมาไว้ทำหน้าปกได้เลยค่ะ ถ้าจะทำจากหน้าปกรูปหนึ่งใบ รูปจะต้องมีความสวยงามคมชัดนะคะ เลือกรูปที่เราต้องการคลิกเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วขยายรูปให้ใหญ่เท่าฉากด้านหลังนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่ารูปที่เราได้อาจจะต้องการซ่อมแซมค่ะ เราจะใช้ชื่อคลิปเพื่อเป็นการซ่อมแซมภาพนี้ให้ดูน่าดูขึ้นนะคะ โดยไม่ตัดต่อเพิ่มเติมใช้รูปรูปเดียวเลยค่ะ เราใส่ตัวหนังสือก่อนนะคะ เข้าไปที่ข้อความค่ะ พิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ขอพิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เอาไก่ด้วยก็ได้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ ไปที่เครื่องหมายบวกขวามือ คลิกข้อความค่ะ ตุ๋นมะระนะคะ เสร็จแล้วเราคลิกค่ะ ตอนนี้เราได้สองข้อความแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดวางรูปถ่ายของเราเป็นรูปโค้งถ้วยนะคะ เป็นรูปของถ้วย เพราะฉะนั้นเราจะเอาชื่อก๋วยเตี๋ยวโค้งตาม ชื่อคลิปของเราโค้งตามจานก๋วยเตี๋ยวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปรับขนาดให้เล็กลงค่ะ เลือกทำให้โค้งด้านล่างนะคะ แล้วโค้งโค้งขึ้นค่ะ โค้งให้มันอยู่ในไซส์ของก๋วยเตี๋ยวนะคะ เลือกสัญลักษณ์หมุนตรงกรอบตรงกรอบของข้อความนะคะ หมุนให้อยู่ในตำแหน่งโค้งของจานก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ลองปรับโค้งอีกนิดนึงค่ะ ให้เขาเข้ามุมโค้งนะคะ เสร็จแล้วไปดูคำว่าตุ๋นมะระค่ะ ทำให้ตัวหนังสือเล็กลงค่ะ แล้วก็ทำให้พอดีกับขนาดที่เหลือตรงนี้นะคะ เลือกทำให้โค้งอีกค่ะ โค้งตามจานมะระ ถ้วยมะระนะคะ <laughs> ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วปรับให้โค้งจ้า นี่นะคะ โอ้ย สวยค่ะ สวยค่ะ ภูมิใจในผลงานตัวเองนะคะตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูสีค่ะ นี่ก็คือการใส่ชื่อให้เป็นไปตามภาพนะคะ เป็นไปตามซ่อม ซ่อมรูปภาพที่เราทำหน้าปก ในเมื่อมันเป็นรูปจานนะคะ เราก็ทำให้เป็นรูปโค้ง ตัวหนังสือเป็นเส้นโค้งนะคะ เสร็จแล้วลองลองมาใส่ตัวหนังสือดูค่ะ เอาคำว่าตุ๋นมะระก่อนนะคะ ตุ๋นมะระเป็นสีเขียว ขอเลือกสีเป็นสีเขียว เลือกวงกลมที่เป็นสีรุ้งนะคะ เพื่อที่เราจะกำหนดสีได้ค่ะ ลองดูนะคะว่าจะสวยไหม เลือกสีเขียวเสร็จแล้วใส่เส้นลายทึบค่ะ ใส่สีดำ ลองทำให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ส่วนคำว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ขอใช้เป็นสีส้มนะคะ เลือกสีค่ะ เลือกไปที่สีรุ้งอีกทีนึงนะคะ เลือกสีส้มค่ะ เสร็จแล้วเลือกลายเส้นที่วาดนะคะ ขอบตัวหนังสือนั่นเองค่ะ ทำเส้นสีดำให้ใหญ่ขึ้นหน่อยค่ะ นี่นะคะ คือรูปที่เราได้เป็นหน้าปก ทำเท่านี้พอค่ะ เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ แต่มีเทคนิคการทำ background ตัวหนังสือนะคะ เลือกไปที่สติกเกอร์ค่ะ ให้เราเลือก background นะคะ พิมพ์ตรงค้นหาว่า background ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปหารูปที่เป็นสีสำหรับทำ background นะคะ คือแนะนำให้ใช้สีที่เป็น two tone นะคะ คือสีเข้มไปหาสีอ่อนค่ะ เดี๋ยวขอเลือก หาให้เจอก่อนนะคะ จะยกตัวอย่างให้ดูค่ะว่าสีแบบไหนถึงจะเป็นสี two tone นะคะ มันหายากมากเลยค่ะ เพราะมันมีเยอะมากเลยกลับมาพิมพ์คำว่า black background นะคะ ฉากสีดำค่ะ ลองดูว่ามันจะมีไหมนะคะ เคยเจออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าสีเป็นแบบไหน ถึงจะเหมาะสำหรับการทำ background ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ สีที่เป็น two tone Two Tone ก็คือแบบนี้นะคะ พี่ๆน้องๆ เส้นที่เป็นสีดำคลิกเข้าไปค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ขยายให้มันเต็มพื้นที่ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปค่ะ ทีนี้ถ้าเขาเป็นสีดำแบบนี้จะสวยหรือไม่สวยเราลองไปดูกันนะคะ เราคลิก อขอเลื่อนสีดำขึ้นไปอีกค่ะ อยากให้สีดำยาวๆหน่อยนะคะ นี่ เลื่อนค่ะ เพื่อที่จะให้ในโซนสีดำครอบพื้นที่ได้มากที่สุด เสร็จแล้วนะคะ เราเลือก layer ค่ะ เป็นแผ่นกระดาษ คำสั่งแผ่นกระดาษด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกเลื่อนลงค่ะ เลื่อนลงค่ะ นี่นะคะ ก็คือรูปที่เราต้องการค่ะ สีดำของขอบนะคะ มันจะมาปิดบังขอบจานด้านล่าง แล้วทำให้ตัวหนังสือของเราเด่นและสวยงามขึ้นจ้า ทีนี้นะคะ รูปนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าอยากได้ตัว อยากได้การ์ตูนนะคะ ขึ้นมา อ่า ทำให้มันน่ารักขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปที่สติกเกอร์ค่ะ เราพิมพ์คำว่าเชฟดูนะคะ อยากแบบได้แบบเชฟบอกว่ามันเป็นห้าดาวอะไรแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ นี่นี่อยากได้รูปนี้ค่ะ อ่า รูปผู้หญิง บอกว่าเยี่ยมมากนะคะ นี่เลยจ้า ทีนี้เราจะมาวางในตำแหน่งตรงไหน มันจะบังตัวหนังสือเราไหม เดี๋ยวขอจัดวางก่อนนะคะ ขอจัดไว้มุมใดมุมหนึ่งค่ะ ขอจัดไว้มุมนี้นะคะ เอ่อ ต้องมองขอบด้านล่างด้วยนะคะ พอเราเลื่อนเราจะเห็นขอบด้านใน นี่คือขอบของหน้าปก YouTube นะคะ วางตำแหน่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนค่ะ เลือก layer ด้านบนนะคะ เลื่อนลงไปไว้ด้านหลังตัวหนังสือค่ะ ก็จะบังอีกนะคะ ไม่เอาไม่เอา ย้ายย้ายย้าย เสร็จแล้วนะคะ แต่อยากได้ตัวนี้มากเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็จะ ก็จะบังนะคะ มันดูไม่เนียนเลยค่ะ อ่า เอาไว้ตรงไหนดีคะ เดี๋ยวลองกลับด้านสติกเกอร์รูปนี้นะคะ เลือกพลิกหมุนด้านล่างค่ะ หมุนจากซ้ายไปขวาแบบนี้ค่ะ ลองเอามาไว้ตรงนี้ดูจ้า น่าจะโอเคนะคะ โอ้ย เลื่อน เลื่อนผิดอันนะคะ ตัวนี้น่ารัก อ๋อ เมื่อกี้สระอุมันตกไปหน่อยนะคะ นี่ ท-ทีนี้เรามีมุมให้ซ่อมแล้วค่ะ เราเลือกพลิกกลับมาคืนนะคะ เลือกพลิก อ่า คลิกที่กุ๊กนะคะ เลือกพลิกค่ะ หมุนกลับด้านเดิมนะคะ แล้วทำให้เล็กลงค่ะ เพื่อที่จะมาซ่อมมุมนี้นะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นพื้นที่ว่างไปเลยค่ะ เมื่อเราเลื่อนตัวหนังสือขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะ นี่คือปกคลิปที่เราไม่ต้องตัดต่อนะคะ ใส่ชื่อคลิปแล้วก็ใส่การ์ตูนตกแต่งเพิ่มให้น่ารัก เสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วเราเลือกนำไปใช้นะคะ เขาไม่ให้เซฟอีกแล้วนะคะ คลิกเครื่องหมายกากบาทออกค่ะ คือบังคับให้เราจ่ายเงินนั่นเอง เราไปทางลัดค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วตัดเท่ากับขอบข้างในนะคะ ต้องดูขอบด้วยนะคะ ข้างในคือขอบที่เรากำหนดไว้ตอนแรกคือไซส์ปก YouTube นั่นเองค่ะ ซ้ายขวาบนล่างนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไซส์หน้าปก YouTube แบบเก๋ๆ ทำง่ายๆ ไม่ต้องตัดต่อค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เท่านี้ง่ายๆ หน้าปกจากรูปถ่ายใบเดียวนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวจะมาทำรูปถ่ายใบเดียว ทำหน้าปกแบบสวยๆให้ชมในคราวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ